ถอดกรองโซล่าแล้วนะครับ ก็ ตกลงใช้โซ่เนาะ ก็นี่นะโซ่มันก็ จะ เนี่ย มันก็จะยาวๆแบบนี้เนาะไอ้หน้าสัมผัสตรงนี้นะเราจะเอาไม้ไปแนบแบบนี้เวลาถอดนะครับนี่เวลาถอดนะครับ ด้ามอยู่ทางขวา แล้วหน้าสัมผัสอยู่ทางนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกมันนะครับตัวล็อกในการเราจะถอด ตอนนี้เราก็มาเทียบกับของใหม่ก่อนนะครับระยะโซ่นะครับเวลาใส่ไปจะได้พอดีพอดีหน่อย ดึงโซ่ให้มันคล้องเสร็จแล้วก็ ดันมันเข้าไป ดันเข้าไป หาระยะล็อกนะครับแล้วก็มาล็อกกับเขี้ยวตรงนี้ครับ นี่ก็คร่าวๆนะครับคร่าวๆว่าระยะนี้ คราวนี้ก็ จะใส่เข้าไปแล้วครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับอย่างที่ผมว่าแล้วก็ดึงเข้าหาตัวเองนะครับ ค่อยๆนะครับเห็นไหม กองคลายแล้วครับกองคลายตัวแล้ว ขยับหน่อย ต่อ แน่นมากนะครับเนี่ย พอรวมๆแล้วลองเอามือหมุนดูครับ โอเคหลุดแล้ว อาจจะมีน้ำมันค้างอยู่แล้วไหลออกมาบ้างนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีน้ำมัน เดี๋ยวจะไปเอาน้ำมันนี้เทออกดูนะครับสะอาดไหมถ้าสะอาดจะใส่ไว้กับกองใหม่นะครับ